แม้การลงทุนในตลาดหุ้นจะมีกลยุทธ์ลงทุนแบบง่าย คือซื้อถูกขายแพง แต่น้อยนักที่นักลงทุนจะทราบถึงราคาที่แท้จริง กำไรที่คาดว่าจะได้อาจลดลง ยิ่งปัจจุบันตลาดหุ้นที่คลุมเครือ หากนักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนหน้าใหม่ จับจังหวะเข้าซื้อไม่ดี อาจกลายเป็นแมงเม่าไม่รู้ตัว ดังนั้นก่อนลงทุนต้องศึกษาให้ดี นักลงทุนรายท่านที่เริ่มต้นการลงทุนด้วยเงินทุนไม่มากอาจเน้นใช้กลยุทธ์การลงทุนแบบ เดย์เทรด เก็งกำไรในวัน มีโพยหุ้นยาวเป็นหางว่าว เพียงเพื่อเก็บเล็กผสมน้อย สร้างเป็นเงินทุนไว้ตกปลาใหญ่ในอนาคต รูปแบบการลงทุนในลักษณะนี้ต้องเข้าเร็วออกเร็ว ไม่คาดหวังกำไรมากจนเกินไป ใช้สัญญาซื้อขายทางเทคนิคเข้ามาจับจังหวะการลงทุน หรือหากเป็นผู้เลือกลงทุนระยะยาว อาจจำเป็นต้องกำหนดจุดขายทำกำไร เพราะโอกาสในการทำกำไรสูงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก หากไม่อาศัยระยะเวลา
ก็คืออย่าหวังว่าการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นี่จะเข้าไปแล้วจะถูกลอตเตอรี่นะครับผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยก็จะอยู่ระดับประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ถ้าตลาดดีหน่อยอาจจะถึง สิบเจ็ด ถ้าแย่หน่อยก็อาจจะประมาณสัก แปด แต่อย่างไรก็ตามก็ยังสูงกว่าที่เอาเงินฝากไว้ที่ธนาคาร
อย่างที่ได้พูดคุยกันไว้ในเบื้องต้น หากไม่ได้เป็นลักษณะการเก็งกำไรแบบ เดย์เทรด แต่อาศัยความมุมานะในการศึกษาข้อมูล ประเมินทิศทางกลยุทธ์การดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียน หรือหุ้นเป้าหมายในดวงใจ จนแน่ใจแล้วว่าควรรอจังหวะการเข้าซื้อ เมื่อราคาปรับตัวลดลง และรอคอยระยะเวลาที่จะมาเติมเต็มปัจจัยแห่งความสำเร็จของตัวบริษัทจนสร้างเป็นรายได้ นำมาซึ่งกำไรของบริษัทจดทะเบียน แล้วสะท้อนออกมาในตัวราคาของหุ้น
แต่การลงทุนที่ดีนั้นเนี่ยก็จะต้องไม่ไม่ต้องมีข้อห้ามสำคัญก็คือไม่เก็งกำไร นะครับ แล้วก็ไม่เล่นข่าววงใน ควรจะเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดี มีความสามารถในการแข่งขันระยะยาว จุดสำคัญที่สุดก็ต้องเลือกหุ้นที่มีเงินปันผล มีอัตรากำไรขยายตัวค่อนข้างดี ซึ่งในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยมีอยู่เยอะมากนะครับ ก็เลือกสรรได้เลยครับ
กลเม็ดเคล็ดลับของนักลงทุนบางท่าน อาจอาศัยข่าวปล่อย ข่าววงใน หรือที่คุ้นหูกันว่าเขาว่ากันว่า ข่าวแบบนี้เป็นการปล่อยเพื่อหลอกล่อแมงเม่าบินเข้ากองไฟ ส่วนเจ้าก็รอสุมไฟ โกยเงินเม่าเข้ากระเป๋ามานักต่อนัก ดังนั้นควรศึกษาทิศทางการดำเนินงานของบริษัทให้ถ่องแท้ หาจังหวะในการเข้าซื้อในระดับราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง เมื่อนั้นแหละค่ะ ถึงเวลาหุ้นรับรู้ และสะท้อนข่าวตามความเป็นจริง นักลงทุนอย่างเราที่ทุ่มเทแรงกายและแรงใจที่ได้ศึกษาข้อมูลไว้ ก็จะยิ้มได้ คุ้มค่าต่อการลงแรงและลงทุน
ขณะนี้จริงๆแล้วการลงทุนของนักลงทุนเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะเขาเรียกว่าตกใจรีบขาย บางนักลงทุนบางกลุ่มเนี่ยก็ที่เฝ้าดูหุ้นที่ตัวเองเขาเรียกสรรหาแล้วที่มีความสามารถในการแข่งขันมีเงินปันผลดีเมื่อราคาตกมาเนี่ยหลายคนได้ทยอยซื้อนะครับ สังเกตเห็นว่าต่างชาติที่ขายไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเนี่ยก็สถาบัน ภายในประเทศกับ ผู้ผู้ลงทุนที่เป็นรายบุคคลก็ซื้อเป็นระดับใหญ่ เมื่อปี สองพันห้าร้อย ปี ศูนย์แปด นะครับ ปี สองพันแปด ที่เกิดวิกฤตการณ์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยหุ้นเมืองไทยตกต่ำถึง สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่านักลงทุนที่เป็นรายบุคคลกับสถาบันภายในประเทศเนี่ยก็ แห่กันซื้อ และปรากฏว่าผลกำไรก็ตามมาเพราะว่าฟื้นตัวภายในหกเดือน ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า บางสถานการณ์อย่างนี้สำหรับผู้ลงทุนบางกลุ่มเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ครับ
การลงทุนในตลาดหุ้นมีหลายวิธี กลเม็ดเคล็ดลับที่มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเพียงแค่ปลีกย่อย หากคุณผู้ชมยังเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ ที่ไม่ชำนาญการซื้อขายตามสัญญาณเทคนิค หรือยังไม่เข้าใจวิธีการศึกษาการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียน ก็สามารถอ้างอิงสไตล์การสร้างดอกผลผ่านกองทุนรวม ที่มีนโยบายในการเลือกลงทุนที่หลากหลาย ปล่อยให้ผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์ บริหารงานลงทุนให้แทนก็จะสามารถลดความเสี่ยงในการรับข้อมูลที่ผิดพลาดได้ค่ะ